Ford Ranger ปี 2019 กับค่างวด 4,500 บาทฟรีดาวน์ครับพี่น้อง ต้องบอกก่อนนะครับ ถูกอย่างนี้แต่ว่ารถมีตำหนิ พี่น้องรับได้ถึงซื้อ ถ้ารับไม่ได้มองผ่าน โอเคไหม
โอเค
เริ่มจากลำดับแรกต้องบอกว่ารถคันนี้ประมูลมาแล้วรถมีตำหนิหนึ่งโดนตบหน้ามาครับพี่น้อง
เออ <laughs> ตบหน้าได้ปะ
เป็นห้อยเลย
หน้าไล่ปะ
หน้าไล่มาเลย โดนตบหน้ามาครับ อันดับที่หนึ่งแต่ไม่เป็นไร อันนี้เก็บงานได้ เก็บสีได้ เรื่องสีไว้ใจเสี่ย โอเคไหม
โอเคครับ
เอาลำดับที่สอง ล้อเป็นล้อไอ้กระทะ อันนี้รับได้ใช่ไหม
รับได้
แต่เสี่ยกรุณาอยู่แล้ว
เออ
ด้วยความกรุณาของเสี่ยใส่แม็กซิ่งไป
จัดมาเลยครับ
เอาแม็กซิ่งไป
ขอล้อใหม่นะครับพี่
แม็ก ใหม่ยางใหม่ไป คันนี้ครับปี 2019 ขับสามารถเปิดได้แล้วกับค่างวด 4,500 บาท รถโดนตบหน้า แต่เรามาดูเม็ดองเม็ดอาร์ตแผ่นเพจครับนะ ยังสวยอยู่ แล้วดูเม็ดอาร์ตประตูยังเดิมอยู่ครับ แสดงว่ารถไม่ได้ชนมานะครับผม เลขไมล์ 70,000 โล กุญแจทั้งหมด 200 ดอก
ฟาดเสียเบิดวะเนี่ย
บัตรโท เสียบหมดแล้ว เอาให้เมียน้อยเมียหลวงเมียอาเมียพ่อเมียเมีย
เออ
ใส่พุละดอกเลย
หอยรถคันเดียวที่บ่เต็มกระเป๋ากางเกงมันบ่
เต็มกระเป๋าหยอกหยอกกุญแจรถคันอื่นครับพี่น้อง
โอ้ของครับพี่บ่
คันอื่นหลายคันทราบลาบ ยังมีอีก
ยังไง
อันนี้รับได้ถึงค่อยตัดสินใจซื้อนะ
ทำไม
ถ้าผ่านข้อนี้ไม่ได้มองดูคันอื่นเลย มีการเปิดซิงดากมา
จิกดากวะ
ถือดากมาเรียบร้อย อันนี้ก็คือเดี๋ยวเก็บงานเคาะให้ทำอะไรให้ใหม่
เออ
ก็ยังบอกว่าถ้ารับได้ซื้อ ถ้ารับไม่ได้มองคันอื่นกับค่างวด 4,500 บาท แต่ก่อนอื่นเรามาดูครับ มันตอกมานิดเดียว แต่เม็ดอาร์ตเดิมหมดครับผมนะรถไม่ได้ตำไปถึงกระบะ อาจจะถอยตำเอง กกไม้ตอไม้กระถางต้นไม้มันกระปุกเข้าไปครับพี่น้องครับผม
อันมีแห้งบ่
ฮะจ๋า
มีแห้งบ่มีแห้งบ่
มีแห้งตอกบอ
<laughs> ถือตอกดากกับมีแห้งบ่
คือสิมีแห้งอยู่ แล้วคือสิซวงอยู่ คือสิซวงอยู่ล่ะ เอ้าโดนตบหน้ามาฝั่งนี้มาดูเม็ดอาร์ตฝั่งนี้ เม็ดอาร์ตเดิมนะเห็นบ่ เปิดเหมือนไม่อยากให้ดู เดิม ประตูเดิมหมดนะครับนะมาดูห้องเครื่องทีนี้มาดูห้องเครื่องหัวใจสำคัญก่อนตัดสินใจซื้ออยู่ตรงนี้เลย
มองไหน
นี่ของเครื่องนี่ล่ะแต่เครื่องมันดีมันก็เป็นตาซื้อเนี่ยล่ะแต่เครื่องมันมากมันก็บอกเป็นตาซื้อเครื่องเดิมหมดครับหัวนงหัวน็อตแผ่นเพกเดิมหัวน็อตไม่มีรอยไขร่องแก้มเดิมหมดครับผม มีตำหนิ2ตัวก็คือแก้มกับดากที่มันเสียสิ่งมานะกับค่างวด 4,500 บาทปีแรกปีต่อไปผ่อน 7,000 สำหรับพี่น้องที่หาเช้ากินค่ำวัยรุ่นสร้างตัวเอาไปแรงงานเอาไปค้าเอาไปขายเอาไป ประกอบอาชีพกับค่างวด 4,000 บาทถือว่าสั่งโตได้เลยเอ้าออกรถจบ0 บาทเสี่ยยะจัดให้ถูกใจฝากแชร์ด้วยครับผมแจ๋ว